สวัสดีครับ วันนี้เราพามาติดตามสวนทุเรียนนะครับ อยู่อำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นแปลงทุเรียนเนี่ยสองแปลงนะครับ แปลงแรกเนี่ยเป็นแปลงที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับ แล้วก็สภาพต้นก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มาอีกแปลงหนึ่งครับ เป็นแปลงที่ ต้นเนี่ยก่อนหน้านี้ ไม่ได้มีการบำรุงเต็มที่นะครับ เรื่องระบบน้ำก็ปล่อยให้เป็นการให้น้ำแบบธรรมชาติก็คือใช้สายยางรดนะครับ บางทีก็ ให้ฟ้าฝนช่วยนะครับ ในการที่จะเพิ่มความชื้นความชุ่มชื้นนะครับ สภาพสวนก็ก่อนหน้านี้ก็จะค่อนข้างที่มีสภาพที่ค่อนข้างโทรมนะครับ การวางระบบน้ำก็ยังไม่ได้วางระบบน้ำนะครับวัชพืชก็ขึ้นเต็มนะครับ ก็ได้มีการเข้ามาปรับปรุงนะครับสำหรับแปลงที่สองแปลงนี้นะครับ นี่ครับสภาพต้นของต้นทุเรียนนะครับ หลังจากที่ปรับปรุงได้ประมาณสองเดือนนะครับ ตั้งแต่ต้น กลางเดือนนะครับ กลางเดือนพฤษภานะครับ เดือนนี้ก็เดือนกรกฎานะครับ เริ่มตั้งแต่การตัดแต่งกิ่งนะครับ นี่ครับตัดแต่งกิ่งที่หนาแน่นออกนะครับ เว้นกิ่งเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตัดมากนี่เดี๋ยวจะมีปัญหาต้นต้นไม่ไม่ฟื้นนะครับ ต้นช็อกนะครับ ตัดแค่พอประมาณนะแล้วก็บำรุงประมาณสองเดือน ระบบน้ำเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทุเรียนแปลงนี้ก็คือก่อนหน้านี้เราใช้วิธีการรดน้ำเป็นแบบสายยางนะครับ ช่วงนี้ที่ว่ามีอากาศแรงมากๆเนี่ยก็จะมีการใช้สายยางรดนะครับ การการพัฒนาของต้นก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเพราะว่าน้ำไม่ถึงนะครับเราก็มาวางระบบน้ำ ระบบน้ำที่วางเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นระบบน้ำที่วางบนผิวดิน เพราะว่าทุเรียนปลูกมาแล้วนะครับ ไม่ได้มีการวางระบบน้ำตั้งแต่แรก ก็มีความจำเป็นต้องวางบนผิวดินอย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้รบกวน รากนะครับ ถ้าขุดไปเนี่ยอาจจะทำให้รากขาดได้ก็ทำให้ต้นฟื้นยากขึ้นนะครับ เรื่องระบบน้ำใช้สองหัวเลยนะครับ หัว สองหัวนะครับ ก่อนหน้านี้มีการ ปกคลุมนะครับของวัชพืชที่อยู่บริเวณโคนค่อนข้างมาก ก็ช่วงที่เข้ามาฟื้นต้นก็ได้ทำการตัดหญ้านะครับ สำคัญนะทุเรียนชอบตัดหญ้ามากๆนะครับ ชอบชอบหญ้าโล่งๆหญ้าแบบ ปกคลุมบ้างเล็กน้อยไม่ไม่ทึบมาก แต่ว่าก็ไม่ชอบแบบ โล่งจนเกินไปนะครับ เราก็มีการตัดหญ้าเป็น step ที่สอง คลิปนี้เป็นการถ่ายทำเพื่อ นำไปเปรียบเทียบนะครับ ทุกๆสองเดือน ว่าหลังจากที่มีการปรับปรุง step แรกก็คือวางระบบน้ำนะครับ step ที่สองก็คือ ตัดหญ้าเปิดโคนนะครับ step ที่สามก็คือมีการตัดแต่งกิ่ง step ที่สี่ก็คือใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ ในช่วงของเริ่มฟื้นต้นใหม่ๆก็ก่อนตัดแต่งกิ่งก็ใส่ปุ๋ยทางดินเลยนะครับ step ต่อมาก็คือการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ แล้วก็ใช้สารป้องกันกำจัดแมลง สารป้องกันกำจัดเชื้อราช่วยนะครับ ว่า สองเดือนก่อนหน้านี้นะครับ ต้นโทรม ใบอ่อนออกน้อยนะครับ ผ่านมาสองเดือนก็สภาพต้นก็ฟื้นฟื้นขึ้นนะครับ การฟื้นของต้นนะครับ จะสังเกตได้จากการที่แตกแขนงบริเวณในทรงพุ่ม แล้วก็มีการเดินของใบอ่อนชุดใหม่นะครับ บริเวณยอด หลังจากที่ทำทุกๆขั้นตอนจนครบหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการรอการพัฒนาของต้นนะครับ ซึ่งจากนี้ไปอีกประมาณ สอง เดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการกันครับว่าทุเรียนสวนนี้นะครับ จะมีพัฒนาการ แบบไหนนะครับ ขนาดไหน หลังจากที่บำรุงต่อเนื่องอีก สอง เดือน หลังจากที่ระบบวางเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำ การตัดหญ้าเปิดโคน การใส่ปุ๋ย แล้วก็แต่งตัดแต่งกิ่งครบหมดนะครับ อีกประมาณสองเดือนก็คือประมาณสักสิ้นเดือนกันยานะครับ เดี๋ยวเรามาติดตาม สวนทุเรียนสวนนี้อีกทีนะครับ ว่าพัฒนาการเติบโตดี มากน้อยขนาดไหนนะครับ